อึดเอาอึดอึด
โอ้ จิบ
ระวังหลังนะ
อาจิบ ระวังนะ พี่น้อยอยู่ตรงกลางก็ได้พี่น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขวางนะ
แนวคว้างใช่ไหม
ความคือตั้งบนขอบนี้
เออ
ถึง
ใครจะเข้าไปทางไหน
ไอ้น่ะรถกับพอไปทางนู้นเลยเหรอ
นรกกับพ่อไปซ้าย
เอา
ซ้ายหนึ่งสองสาม
วันทู
เออแข็งแรงทั้งนั้นเลยชนชนชนหลังคาชนหลังคา
แต่ฉันเตี้ยน่าจะเยอะนะ เอาพ่อไปก่อนเอาพ่อไป เอาตรงไปเอายก
หนึ่งสองสาม
เอา
อึดอึด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดันไม่ขึ้น
หนึ่งสองสาม
เบอร์เตี้ยเบอร์เอา
ทางปอไม่ขึ้นเว้ย
เดี๋ยวพี่น้อยมาจับนี่พี่น้อย
เดินมาจับนี่มาจับนี่
พี่น้อยมาเนี่ย
เดินจับดีๆ ระวัง
เดี๋ยว โดนมา เบาเบา
เบา
สโลสโล
โอ้ย
ทำการย้ายกรงใหญ่ค่ะ
ทางกูไม่ค่อยขึ้น
เฮ้ยต้นทำไรมาเลยขึ้น
ปีเมียมั้ง ตามมันเป็น
ทำมันมึงทำทำไรวาย
พี่ขุน ไปกับกรงนั้นเลยเหรอลูกพี่ขุน
กันลื่นหรือว่ากันยืน
ให้ภูยืนไปสักคนแหละ
กูนี่แหละยืนบัว
เดี๋ยวต้องไปลงกันที่นั่นแหละ
เออมันต้องไปครบแหละเพราะมันต้องเอายกลงบ้านนู้นไง มันต้องไปครบทุกคนอะ
ชอบแดงกู
ทำไมพ่อ
เก็บคอมือเลย
เข็ดแขนเลยเหรอ เออเชื่อแล้วสตรีซอยนี้ถึกและบึกบึนจริงๆ <laughs> อย่า
ทำงานเยอะๆนะ
ป้าน้อย60เป็นเพียงตัวเลขใช่ไหม <laughs> พ่อส่งไปทำงานเรือดิ
รถนั่นหน้าตาแก่แต่อายุยังไม่ถึงหรอก
เออ อ๋อใช่ สมองใช่ไหมมึง
ไม่ได้เลย
ว่าผู้หญิงก็เอามาอีก
เอาค้นไปตาผีเอาไปนั่นทีนู้นทีเดียวเลย
เอาอะไรด้วยเอาไปปัง
เออเอาไปเลยเอาไปเลยขอไปคัดทีนู้น
มีอะไรก็เอาไปปัง
นั่นเลย ไหนไหนไอ้รถมาแล้วใช้ให้คุ้ม กี่วันวะเนี่ยกว่าจะเสร็จบ้านนี้ <sighs> รากเลือด
เก็บคอเลยกูเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยนวดน้ำมันแล้วพ่อคืนนี้
นวดใบหน้าด้วยฝ่าเท้า
<laughs>
เราซื้อน้ำมันมาแล้ว
น้ำมันอะไร ฮะ
น้ำมันหมองน้ำมันสดโบราณ
น้ำมันห่วย
อ๋อ มีที่บ้านก็มีอ๋อพี่ขุนเตรียมพร้อมเลยเหรอลูก ไปกับรถเลยใช่ไหม พี่ขุน ขุนเตรียมพร้อมแล้ว <laughs> ไม่ลงเลยอ่ะ